วันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาที่วัดดอกคำนะครับ ถนนมูลเมืองนะครับตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเข้าไปทำบุญกันนะครับ
ไปคลินิกหมอสิรินี่ครับจอดได้อยู่ครับ ครับ
มณฑปพระเจ้าแสนล้าน วัดดอกคำวัดดอกคำนี่จะอยู่ใกล้ๆโรงแรมที่พักเลยนะท่านผู้ชม มณฑปพระเจ้าแสนล้าน เป็น เหมือนเป็นไม้ไม้แกะสลักนะ เพราะว่าที่เชียงใหม่นี่จะมีไม้มีอะไรเยอะ ไม้แกะสลักก็จะเยอะ เนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวคำดูซิว่าเป็นไม้หรือเปล่า อ๋อเป็นปูน เป็นปูนท่านผู้ชมไม่ใช่ไม้ แต่ลักษณะคล้ายๆไม้ ดูตัวนี้สิ อ๋อนี่ไม้อันนี้ไม้อันนี้ปูน อันนี้ปูนอันนี้ไม้ เพราะว่าเจาะฉลุสวย เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันเลย พระเจ้าแสนล้าน ดอกคำ สูงสง่าสวยสง่ามาก อันนี้เป็นวัดวัดดอกคำนะครับอยู่เชียงใหม่ โมทนาสาธุครับ วันนี้ Tatarr พาเที่ยวก็เพิ่งเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะครับ วัดดอกคำนะครับอยู่ อยู่ใกล้ๆประตูท่าแพนะครับ อยู่ตรงข้ามเยื้องๆกัน ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวมา วัดสวยๆนะครับก็มาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูเจดีย์ทองคำ ด้านหลังวัดกันนะครับ เจดีย์ทองคำ ตอนนี้ก็เริ่มจะเย็นละ นี่ครับเจดีย์ทองคำ สวยมากคล้ายๆ คล้ายๆเจดีย์ จอมทองที่อยู่เชียงใหม่นั่นแหละแต่ว่าอันนี้จะเล็กกว่า นิดนึง เหมือนเจดีย์อำเภอจอมทอง จะประมาณนี้แหละ ดูศิลปะ สวยๆนะครับ ของวัด เด่นกำลังทำความสะอาด อันนี้สวยนะ เนี่ยเพชรพลอย เพชรพลอยสวยนะ ส่วนมากจะเป็น เป็นไม้นะเพราะว่าที่นี่ไม้สักเยอะ พญานาคสวยมาก พญานาคสีขาว ซุ้มประตูก็สวยนะคุณผู้ชม ซุ้มประตู พญานาคอ่อนช้อยมากศิลปะไทยนี่ คือ ความสวยงามอ่อนช้อยนี่ไม่มีใครเกินนะ อาจจะเป็นระดับโลกเลยก็ได้เพราะว่าไปเคยไปประกวด ที่ไหนก็คือได้รางวัลมาตลอด พญานาค โอ้วันนี้ก็อลังการเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้ชมดูสิ ไม้สักทั้งนั้นเลยนะ ไม้สักทาสีทอง ลักษณะของเอ่อ วิหารนี่ก็จะเป็นเหมือน ล้านช้างล้านนาประมาณนี้เนาะ ศิลปะล้านช้างล้านนาจะใกล้เคียงกัน ซุ้มประตูสวยมาก ศิลปะล้านนาล้านช้าง อาจจะไม่เหมือนกันแต่ใกล้เคียงกัน พาดูศิลปะสวยๆ เนี่ยลงลึกให้ดู สวยงาม อันนี้จะข้างในวิหารนะครับ พอดีวันนี้ถามถามเนนเขาบอกว่าปิดห้าโมง อันนี้ก็จะห้าโมงแล้ว อีกสิบนาทีห้าโมง พอมีเวลา <laughs> ได้วัดหนึ่งดีกว่าไม่ได้ พระองค์สวยมาก ด้านข้างก็จะเป็นภาพวาด พระเวสสันดรชาดก ถ่ายข้างบนให้ดูบ้าง โคมไฟระยงระยะ สวยงาม โอ้นี่อันนี้อันนี้โคมโคมแบบแบบล้านนาเลยนะแต่ว่าเป็นโคมใหญ่ โคมใหญ่แบบล้านนาเลยนะเนี่ย วัดนี้ก็จะประมาณนี้แหละ ชื่อวัดดอกคำ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ สาธุสาธุ ลวดลายไม้แกะสลักนี่สวยงามมาก เพราะว่าเชียงใหม่นี่ขึ้นขึ้นชื่อเกี่ยวกับ ไม้แกะสลักนี่จะสวยงามมาก เดี๋ยว Tatarr พาเที่ยวจะพามาชม ประตูท่าแพบรรยากาศตอนเย็น นักท่องเที่ยวเต็มเลยท่านผู้ชม เขาจะมาถ่ายรูปนกพิราบกันนกพิราบก็เยอะเยอะ เนี่ยคนก็เยอะนกพิราบก็เยอะ ส่วนมากเขาจะมา เป็นคนต่างชาติเป็นคนจีนคนประมาณนี้แหละเนี่ย โหตรงนู้นเยอะมากเลย ถ่ายบรรยากาศ ประตูท่าแพให้ดู เนี่ยนี่เขา คนจีนคนจีน คนจีนต่างชาติเยอะแยะเลย พาชมบรรยากาศ โอ้ยนกพิราบมาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ยเต็มเลย มาเต็มเลย
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกับนกไหมจ๊ะ
ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกับนกไหม
อ๋อไม่ถ่าย นี่นกเต็มเลย มาชมบรรยากาศ โอ้ยต่างชาติเต็มเลยท่านผู้ชมดูสิ แล้วเขาก็เขาจะมีแบบไล่นกแบบว่าให้นก ให้นกกระโดดบินไปบินมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะได้ภาพสวยๆแต่เราก็ก็กลัวโรคอยู่นะ กลัวเป็นพาหะนำโรค แต่คนเขาอยากได้ภาพสวยๆก็มีเนาะแต่เราเขาก็ไม่กลัวแต่เราเราก็กลัวอยู่โน่นๆฝั่งโน้น เราให้นกตกใจแล้วนกก็นกก็จะวิ่ง เนี่ย ทัวร์จีนเท่านั้นเลย ทัวร์จีนเท่านั้นเลยท่านผู้ชม เนี่ยฟังฟังเขาพูด ทัวร์จีนทัวร์จีน นกเยอะนกเยอะ เป็นเป็นแลนด์มาร์คของเชียงใหม่เลยนะ เป็นแลนด์มาร์คเลยแหละ เนี่ยเนี่ย คนจีนเท่านั้นเลย ทัวร์จีนตั้งแต่ ฟรีวีซ่านี่มาเยอะเลย <laughs> ฟรีวีซ่า ประตูท่าแพ เดี๋ยวเขาจะหลอกให้ นกตกใจ พอนกตกใจเสร็จมันก็จะ บินใช่ไหมพอบินปุ๊บ ก็จะรีบถ่ายรูป เราดูนะ เห็นไหมเห็นไหมสวยไหมสวยไหม สวยไหมสวยไหม แต่ถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ดู เดินเล่นประตูท่าแพ สวยไหมท่านผู้ชม บรรยากาศ นกตกใจทั้งวัน เป็นธุรกิจไปแล้ว ธุรกิจของชาวบ้าน หาเงิน นักท่องเที่ยวเยอะ มีใส่ชุดไทยด้วยนะท่านผู้ชม ชุดธงชุดไทย วัดหมื่นล้านนะท่านผู้ชม ถนนราชดำเนินตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นี่จะเป็นวิหารนะครับ วัดหมื่นล้านนะครับ วัดหมื่นล้าน วัดนี้รู้สึกพื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวไปดูเจดีย์ดีกว่า ปิดหกโมงเย็น ยังทันอยู่ตอนนี้ห้าโมง อันนี้จะเป็นเขตก่อสร้างนะ เขาบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการจอดรถบริเวณนี้ อาจจะเกิดความเสียหายได้ นี่ วัดหมื่นล้าน เจดีย์ก็จะเป็นเจดีย์เก่าๆเนาะแต่ก็ยังดูความขลังอยู่เนาะ มีความขลังอยู่ เชียงใหม่วัดเยอะมาก สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ก็สวย นี่ก็เป็นแบบว่า สถาปัตยกรรมแบบว่าใช้ไม้เนาะเพราะว่าที่ เมืองเหนือหรือว่าภาคเหนือเนี่ยไม้ไม้จะเยอะ ไม้ส่งไม้สักพวกนี้จะเยอะมาก คิดถึงบรรยากาศเหมือน เหมือนย้อนไปในอดีต <laughs> ไม่รู้เป็นไงเวลามาดูวัดเก่าๆแล้วเหมือนย้อนไปในอดีต หรือว่าเราเคยเกิดเป็นคนโบราณสมัยโบราณก็ไม่รู้ เนี่ยครับ เห็นแล้วรู้สึกว่าเหมือนย้อนไปอดีต ไปในอดีต อันนี้พระ พระปางลำพึง สวยเนาะ วัดนี้ก็สวย เนี่ยท่านผู้ชม ไปดูสิงห์ดีกว่า สิงห์ สิงห์นี่จะคู่กับเจดีย์นะ มีเจดีย์ก็ต้องมีสิงห์ สิงห์มีทุกมุมเลยท่านผู้ชม มีเจดีย์ด้านด้านข้างล้อมรอบด้วยนะ นี่เดี๋ยวพาเดินรอบ วัดหมื่นล้าน มีสิ่งล้อมรอบเลย สวยงามอลามตา วัดหมื่นล้าน ถ่ายบรรยากาศ แพลนภาพให้ดู สถาปัตยกรรมสวยๆ ย้อนแสงนิดนึง หลบหลบแสงกัน <laughs> เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูของวัดนี้ สวยทุกวัดเลย วัดไหนก็คือสวยทุกวัด ร่วมบริจาคทำบุญ วัดหมื่นล้าน สาธุ สาธุ เดินเล่นชิวๆท่านผู้ชม เดินเล่น วันนี้ไม่ได้เสียค่ารถเลย <laughs> เดินอย่างเดียว วันนี้จะไปตลาด ตลาดตอนกลางคืน ตลาดเอ่อวัวลาย ก็เดินเหมือนกัน <laughs> วันนี้ยังไม่เสียค่ารถเลย เดินอย่างเดียว เดินชมบรรยากาศเชียงใหม่ สีสันเชียงใหม่ น้ำพุ <laughs> มีที่พักแล้วสบายใจแล้วท่านผู้ชม มีโรงแรมที่พักแล้วสบายใจแล้ว เอ็ม Hotel อยู่ติดกับ ประตูท่าแพเลย มาถึงแล้วท่านผู้ชม ตลาดนัดตอนกลางคืนนะ ไนท์มาร์เก็ต แต่ว่ามามาเร็วหน่อยยังไม่มืดเท่าไหร่ มาก่อนเวลายังไม่มืด
อันนี้หมด
ก็จะมี ของขายหลายหลาก เสื้อผงเสื้อผ้าก็มี งานไม้ งานไม้งานต่างๆ กระสอบ ถักกระสอบ หยก แมลงต่างๆ สวยงาม ตลาดวัวลาย ค่ำๆน่าจะคึกคืนกว่านี้นะอันนี้มันยังไม่ไม่ค่ำเท่าไหร่ ยังไม่มืดเท่าไหร่ ยังไม่คึกคักเท่าไหร่
ร่มพี่มันอัตโนมัติ
โอ้โห ต้าสวยจังเลย
นี่ อันนี้งานมันมันจีน ประเทศจีน มวยไทย มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก
Er det her, Simon?
มะม่วงข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วง ของขึ้นชื่อ ขนมนมเนยของกิน น่ากินเนาะ คอนดอก ชีสบอลกุยช่าย ของกินเยอะแยะเลย น่ากินมากเลย อาหารทะเล นู่นคนคนเริ่มมาเดินแล้ว นี่เพิ่งจะมาประมาณ ห้าโมงครึ่ง ยังไม่มืด มืดมืดอาจจะคึกคักเพราะว่าเป็นมันเป็น night market มืดมืดจะคึกคักหน่อยหนึ่ง งานฝีมือก็มี เยอะแยะมากเลย เริ่มเริ่มวางขายกันละ มีสตรีทฟู้ดด้วยนะท่านผู้ชม มีสตรีทฟู้ดมีหลายๆอย่าง น้ำลายไหล ชุดละห้า ชุดละห้าสิบบาท น่ากินน่ากินนั่นเลยไก่ย่างก็มี ไก่ย่างไส้อั่วหมูปิ้ง น้ำส้มสดสด ตุงอันนี้เขาเรียกตุงธงนั่นเองแต่เขาเรียกตุง ตุงภาคเหนือ ตุงภาคเหนือ ผ้าพันคอ งานไม้ งานแกะสลัก เสื้อผ้าสวยๆ คนก็เริ่มเดินเยอะแล้วนะท่านผู้ชม ยังไม่มืดเท่าไหร่แต่คนก็เริ่มเดินเยอะแล้ว เรามาเร็วดีแล้วเพราะว่าเราจะได้ พอมืดมืดนิดนึงเราจะรีบกลับเพราะว่า กลัวอยู่ดึกๆแล้วอันตราย เพราะว่ามันไม่ใช่ถิ่นเรา <laughs> มันไม่ใช่ถิ่นเราเราต้องรีบไปรีบกลับ เสื้อสวยๆนครเชียงใหม่ สองร้อยสี่สิบห้าบาทเสื้อหนึ่งตัว Mango sticky rice ข้าวเหนียวมะม่วง ขนมนมเนย คนเริ่มเดินเยอะแล้ว นี่ข้าวเหนียวหมูปิ้ง สิบบาท ไข่นกกระทาไส้อั่ว
สวัสดีค่ะส้มคั้นสดสับปะรดสดสั่งได้จ้า
No smoking
สวัสดีค่ะสั่งได้นะคะส้มคั้นเย็นๆจ้า
ของขายหลายหลาก พาทุกท่านมาเดิน ชม ถนนคนเดินวัวลายสตรอเบอรี่ หกสิบบาท อันนี้ลูกเล็ก
สตรอเบอรี่ไหมคะ
ลูกเล็กสี่สิบบาท
ชิมได้เลยค่ะ
คึกคักคึกคักยังไม่มืดก็ยังคึกคัก อ๋อนี่จะเป็นขนมโบราณ ขนมโบราณ หากินยากในขนมโบราณ เฮ้ยพระพิฆเนศ พระพิฆเนศน่ารักจัง ขนมโบราณโอ้นี่งานเงิน แกะสลักแบบเงินจากเงิน น่าจะราคาแพงอยู่ เราก็ได้แค่ดู <laughs> กะละแม งานงานถักงานฝีมือ handmade ถักเป็นตะบองเพชร แคคตัส
Can buy one small one like this one.
เสื้อทีเชิ้ตตัวละร้อยผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบ ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบ ของเด็กตัวละร้อย No alcohol ห้ามดื่มเหล้า No smoking and no alcohol ห้ามดื่มเหล้าและห้าม สูบบุหรี่ ให้เดิน ห้าสิบ ของกินเยอะแยะเลย เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบ
ละยี่สิบบาทจ้า
เมี่ยงคำตะลิงปิง
อร่อยนะคะ
ปูสตรอเบอรี่หนึ่งร้อยบาทลูกใหญ่ๆ งานหัตถกรรมจากไม้ สวยเนาะ ทำจากไม้ อันนี้ทำจากเงิน หนึ่งบาทโอ้ เหมือนเหรียญบาทจริงๆเลย ปอเปี๊ยะทอด สตรอเบอรี่
ถ้าตรวจเสร็จ
หัตถกรรมคนฮักเงิน เงินแท้ เนี่ยเงินแท้
ก็มีคนมาถามบ่อย
วัวลายวิก ตลาดวัวลาย
เครื่องดื่มพลังงานแบบใหม่กินง่ายอร่อย
เดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดท่านผู้ชม เยอะมาก นู้นยาวไปถึงโน่นเลย ยาวมาก ไปเรื่อยๆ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  ยิ่งค่ำยิ่งคึกคืน อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> มะขามคั่ว เนื้อพระคน มีมะขามคั่วด้วยสิบบาท ภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> อันนั้นผ่าฟืน อันนี้คั่วมะขาม อันนี้หั่นอะไร อันนี้ตำส้มตำ อันนั้นขี่จักรยาน <laughs> ขี่จักรยาน <laughs>
อ่อนมานะ
ยาวใช่
แม่ไม้ป้ายแดง โหน่ากินจังเลย ของย่างเยอะแยะเลย ขนมข้าวเหนียว นึกว่าเสียงนกร้อง <laughs>
ค่ะที่ที่นี่เฉพาะวันเสาร์แต่ถ้าจะถ้าจะ วันอาทิตย์มีไหมโม วันอาทิตย์ต้องไปที่บ้าน
ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะท่านผู้ชม ยิ่งค่ำคนยิ่งเยอะ ถนนคนเดิน ถนนคนเดิน คนเยอะ คนเยอะ ต่างชาติทั้งนั้นเลย คนเยอะ คนเยอะ